ขอบคุณที่เข้ามากดติดตามและกดกระดิ่งนะคะ สวัสดีค่ะ มาพบกับกบอีกแล้วนะคะ มาค่ะมาค่ะมาเข้าครัวด้วยกันกับกบอีกแล้วนะคะ เพื่อนๆ วันนี้กบจะมาชวนเพื่อนๆทำพะแนงกระดูกหมูอ่อนนะคะ นี่คือกระดูกหมูอ่อนที่กบได้เตรียมเอาไว้นะคะแล้วกบก็หั่นเป็นชิ้น พอดีนะคะ ไม่เล็กแล้วก็ไม่ใหญ่จนเกินไปนะคะ เพื่อนๆแล้วกบก็จะใส่มะเขือด้วยนะคะ แต่กบได้มะเขือ ไม่มีมะเขือพวงก็เลยได้มะเขือแบบนี้นะคะ กบขออภัยในความไม่สุภาพ ที่สีเล็บนะคะเพื่อนๆกบขออภัยณที่นี้ด้วยนะคะ โอเคมี น้ำตาลมะพร้าวใบมะกรูดแล้วก็ พริกนะคะ แล้วก็นี่ก็คือ น้ำพริกแกงพะแนงของกบนะคะ กะทิ ผงชูรส คนอแล้วก็น้ำปลานะคะตอนนี้กบได้ทำการต้ม หางกะทิเอาไว้แล้วนะคะเพื่อนๆเพื่อที่จะเอากระดูกหมูของกบลงไปต้มให้เขานิ่มตัวนะคะ โอเคค่ะเรามารอน้ำกะทิเดือดนะคะ ชุบ น้ำกะทิกบได้ อันนี้หางกะทินะคะเพื่อนๆกบเอากะทิผสมกับน้ำเยอะๆให้เป็นหางกะทินะคะ แล้วกบก็จะต้มกระดูกหมูอ่อนลงไปเลยเอากระดูกหมูอ่อนลงไปต้มเลยค่ะ ขออภัยค่ะกบพูดไม่ถูก นี่แล้วกบจะ ต้มกระดูกหมูไป จนกว่าเขาจะนิ่มตัวนะคะเพื่อนๆ ต้มไปเรื่อยๆค่ะ เดือดปุดๆเลยค่ะ ต้มจนนิ่มเนาะดูกระดูกอ่อนดิ เอ้ยฉันหลงรักเธอเจ้ากระดูกอ่อน <laughs> ฉันหลงรักเธอเจ้ากระดูกอ่อน กบได้แบบซื้อเป็นกระดูกเป็นเส้นๆมานะคะแล้วกบก็หั่น อย่างคลิปก่อนนั้นอะที่กบทอดกระดูกหมูอะค่ะเพื่อนๆแล้วกบก็ หั่น ช่วงแข็งๆไปทอดนะคะเป็นเส้นๆไปทอดหั่นช่วงอ่อนๆเก็บเอาไว้อุ้ยฉันหลงรักกระดูกอ่อนจังเลยกรุบๆอร่อยแน่นอนโอเคเดี๋ยวต้มให้มันเปื่อยเรามาเจอกันนะคะ โอเคค่ะเพื่อนๆคิดว่าพอแล้วนะคะเรามาทำขั้นตอนต่อไปกันค่ะ ใส่กะทิลงไปเลยนะคะเพื่อนๆ โอ้โน ขออภัยค่ะเพื่อนๆ ขออภัยขออภัย กระทะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวกบเทลงไปอีก ชู พริกแกงลงไปเลยค่ะ แกงกระป๋องนึงใส่ลงไปเลยให้หมดเลยนะคะ หมดกระป๋องเลยค่ะ เติมกะทิลงไปอีก ให้ข้าวหอมสักนิดนะคะเพื่อนๆ แต่จริงๆหอมมากแล้วนะคะตอนนี้ เดือดปุดๆเลย โอเคค่ะ แล้วกบก็จะตัก กระดูกหมูที่อยู่ในหม้อตุ๋นของกบนะคะ ต้มลงไปเลยนะ ส่วนน้ำแกงที่กบตุ๋นเมื่อกี้จะไม่ทิ้งนะคะ กบจะใช้ เทลงไปในกระทะเหมือนกันนะคะเพื่อนๆ เก็บเอาไว้ก่อนเนาะ ขอเบาไฟหน่อยนะคะ เติมกะทิลงไปอีก ให้เขาแบบซึมรสชาติเข้าไปในกระดูกสักนิดนึงนะคะเพื่อนๆ ขั้นตอนการทำก็แล้วแต่บางบ้านเนาะ แล้วแต่ความสะดวกของแต่ละบ้านนะคะเพื่อนๆ กบทำแบบนี้ ค่ะแล้วกบก็จะเทน้ำซุปที่อยู่ในหม้อเนี่ยค่ะ ลงไปเลยนะคะเพื่อนๆ แล้วกบก็จะเคี่ยวเขาอีกนะคะ ให้น้ำซุปงวดนะคะกบจะไม่ใช้น้ำซุปเยอะขนาดนี้กบก็จะ ให้เขางวด ให้น้ำงวดนะคะเพื่อนๆเอาฝามาปิดนะคะเพื่อนๆแล้วก็ ต้มไปเอ้ย ยังไงดีคะให้เขาเดือดนะคะให้น้ำงวดนะคะเพื่อนๆ บุบๆเลยค่ะเพื่อนๆ มาค่ะ กบก็จะใส่กบก็จะปรุงเลยนะคะเพื่อนๆกบยังจะไม่ใส่มะเขือเนาะ น้ำตาลปี๊บ หรือน้ำตาลมะพร้าวพูดผิดค่ะ ใส่คนอร์ลงไปนิดหน่อย เติมน้ำปลาลงไปเลย2 ช้อนก่อนนะคะ รอน้ำตาลละลายแล้วเรามาชิมกันนะคะ โอ้พอใส่น้ำปลาลงไปหอมมากเลย เดี๋ยวน้ำตาลละลายแล้วเรามาชิมกันค่ะ มาค่ะเรามาชิมรสกัน ชิมเลยนะ ตอนนี้เปลี่ยนเป็น ช้อนแล้วนะคะเพื่อนๆไม่ได้ใช้ตะหลิวแล้วเนาะ อร่อยแล้วค่ะเพื่อนๆขอเติมน้ำปลานิดนึงนิดเดียว ทีนี้เรามาหั่นมะเขือใส่ลงไปเลยนะคะเพื่อนๆมะเขือของกบอาจจะแก่หน่อยนะ กบจะหั่นลงไปแบบนี้เลยนะคะ ทำไปด้วยหั่นไปด้วยมะเขือของแกะ <laughs> มะเขือของแกะ <laughs> ไม่รู้ใครจะแย่งพูดมะเขือของกบแก่อีกแล้วค่ะเพื่อนๆ ไม่เป็นไร ใส่ไปด้วยหั่นไปด้วย อุ้ยลูกนี้อ่อน แต่ก็ไม่ถึงกับอ่อนมาก
ที่รักไม่แก่หรอก
<laughs> หนูไม่แก่เหรอ โอ้ ไม่แก่จริงๆด้วยลูกนี้ <laughs> เห็นไหม สามีพูดปุ๊บมะเขือไม่แก่เลย กุดลักเลย โชคดีเลย ปากหวานหลายเถาะอ้าย หนูรู้แล้วว่าทำไมที่รักถึงปากหวาน เพราะหนูทำอาหารให้ที่รักกินอร่อยถูกไหม
อะไรนะแกงว่าแต่ทำแกงเปรี้ยวหวานแกง
แกงเปรี้ยวหวานที่รักไม่ค่อยอันนี้เท่าไหร่ โอเคค่ะ แล้วกบก็จะให้มะเขือสุกเนาะ อู้น่ากินมากๆเลย ได้มะเขือพวงนะเพื่อนๆ จะอร่อยมากๆเลยนะคะ แต่กบไม่ได้ไม่มีมะเขือพวงกบก็ใช้มะเขือเปราะ แทนเนาะ ให้มะเขือสุก เห็นน้ำเยอะแบบนี้หมดนะคะเพื่อนๆ เพราะพวกเราชอบราดข้าว ราดข้าวนะคะ จริงๆกบมีใบโหระพา ไม่ใส่ดีกว่า แค่นี้ก็พอแล้ว เดี๋ยวมะเขือสุก เราเข้ามาใส่ พริกกับ ใบมะกรูดนะคะให้มะเขือสุกก่อนค่ะ โอเคค่ะเพื่อนๆมะเขือของกบสุกแล้วนะคะ เรากบจะเบาไฟหน่อย เราก็จะโรยใบมะกรูดลงไปเลย แล้วกบก็จะเหลือไว้นิดนึงนะแต่งหน้า เราก็ใส่พริกของเราลงไปเลยนะคะเพื่อนๆว้าว ช่างน่ากินมากเลย น่ากินมากเพื่อนๆ น่ากินสุดๆเลยค่ะมาค่ะเรามาตักเสิร์ฟกันเลย เสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะเพื่อนๆพะแนงกระดูกหมูอ่อนของกบนะคะเป็นไงบ้างน่ากินไหมคะกระดูกหมูอ่อนยั่วๆค่ะ อู้ซูมใกล้ๆเลย น่ากินใช่ไหมคะเพื่อนๆ กบว่าน่ากิน <laughs> เพราะกบหิวข้าวละรสชาติก็ ที่เราชอบเลยนะคะปรุงตามใจชอบเลยค่ะ มาค่ะเพื่อนๆมาทานด้วยกันกับกบนะคะขอบคุณมากๆนะคะเพื่อนๆขอบคุณที่รับชมคลิปวิดีโอของกบขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกเม้นต์ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกการติดตามนะคะเพื่อนๆขอบคุณที่เป็นเพื่อนกันค่ะรักษาสุขภาพด้วยนะคะ กบรักเพื่อนๆทุกคนค่ะ มามามากินข้าวด้วยกันค่ะ